เอาความเบิดแล้ว โอ้ยเนาะ มึนหลาย มานี่ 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 น้องมันนี่ กำลังท้อง เบอร์เดเบอร์เด เบอร์เด เอ้ยจะหยอกกัน ปังปังไปแล้ว เหนื่อยแล้ว เข้าบ้านแล้วปังปัง ปังปัง เข้าบ้านเลยลูก ท้อง ท้องคุณแม่ท้อง เอาแย่งกันแล้วขาดแล้วขาดแล้วเอาขาดแล้วแย่งกันแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วใครอยากได้ใครจะได้โอ้ยขาดลูกมันจะขาดลูก สาวนี่กะบ่ยอม เอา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  <laughs> ปล่อยจะแม่ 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 <laughs> ไอ้ดูสิดูสิ ดูสิได้อะไรได้อะไร คาปากไม่ยอมวางเลยเพิ่นนี่ ดูสิดูสิ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ไม่ยอมปล่อยเลย ไม่ยอมปล่อยเลยไม่ยอมปล่อยเลย เอาไปแล้ว นั่งกันน้ำกาไปแล้ว เย่เอาไปแล้ว โอเค <coughs>